สวัสดีจ้า พามาดูเด็กๆ หลังจากเล็มหญ้าเสร็จ กลับมาก็พากันมาเล็มหญ้า กินเฟืองพี่น้อง ค่อยว่าผิด กินเฟืองอย่างอร็ดอร่อย กินเฟือง เด็กๆก็สโลสเล เมื่อยเบิดมือ